แล้วก็เป็นส่วนตัวทุกร้านนะ เอาร้านทั้งหมดที่อยู่ในเซ็นทรัล นะแบรนด์ใหญ่ๆทั้งหลายก็มาอยู่ นะเป็นอะไรอ่ะเป็นบ้านเหมือนหมู่บ้าน
ดูสิ ยาอะไร
นะในหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านก็จะมีร้านค้า บิ๊กบึ้มหรือแบรนด์ดังๆของเขา
อินทนิล
แบรนด์ใหญ่ๆก็มาอยู่ด้วยกัน
อินทนิล
แล้วก็มีปั๊มน้ำมันอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ด้วย ก็ ที่นี่ก็จะมี ก็เรียกอะไรศูนย์อาหาร ศูนย์อาหารเนี่ย ก็ในเจนแรกเนี่ยก็หายกันไปหมดแล้วแล้วก็มีร้านใหม่ๆเข้ามาในศูนย์อาหารนี่เองเนี่ยก็จะ มีอะไรห้องน้ำที่โชว์เลยว่าเหนือชั้นแล้วก็ดีมาก แต่ผมเคยไปเห็นที่เซ็นทรัล